สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับใบงานที่ สี่ นะคะ กิจกรรมการออกกำลังกายที่ สอง เกมสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ นางสาวอาซีปะ จิตดำริ รหัสนิสิต หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาขาวิชาการศึกษาวิชาเอกการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ครับและครับผมนายมูฮัมหมัดรูดวนเดียวรหัสนิสิตหกแปดหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามครับคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาวิชาเอกการประถมศึกษาครับ
ค่ะ กิจกรรมเกมสร้างสรรค์ของพวกเรา กิจกรรม เก้าอี้ดนตรีค่ะ ค่ะสำหรับเกมสร้างสรรค์ของพวกเรานะคะ โอเคค่ะ นี่คือหน้าตาที่น่ารักของเพื่อนๆของพวกเราที่จะมาเล่นเก้าอี้ดนตรีค่ะ และจะมีอีกหนึ่งคนนะคะ ที่จะเป็นคนคุมเพลงค่ะ ถ้าเพลงหยุดเราก็ต้องนั่งที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ คนควบคุมเพลงของพวกเราก็คือ พี่การก้อยค่ะ โอเคค่ะ เราไปเล่นกันเลยค่ะ โอเค กิจกรรมวันในวันนี้นะคะ ที่พวกเราจะมาทำก็คือเก้าอี้ดนตรีค่ะ
เอ้ย
ค่ะ และกติกาของเก้าอี้ดนตรีนะคะ ก็คือผู้ที่ไม่มีเก้าอี้นั่งจะเป็นผู้แพ้ค่ะ และผู้ที่มีเก้าอี้นั่งทุกครั้งจนถึงคนสุดท้ายนะคะ
ก็จะเป็น
เหมือนเราเป็นคนสุดท้ายแล้วอ่ะ เรามีเก้าอี้นั่งทุกครั้งเลยอ่ะ
อ่า
เราคือผู้ชนะค่ะ
เอ้ย
โอเค และกิจกรรมของพวกเราจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เอาไป โอเคค่ะ เรามีเพื่อนที่เป็นผู้แพ้แล้วนะคะ เรามาเล่นกันต่อค่ะ
ต่อ
อ่ะเอาเก้าอี้ออกเลยนะคะ โอเคค่ะ ต้องเอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ยังยัง โอเคค่ะ เรามีผู้ชนะแล้วนะคะปรบมือค่ะ เก่งมากนี่คือการเล่นเก้าอี้ดนตรีของพวกเราค่ะ สนุกกันไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีของพวกเราค่ะ ใน
ใช่ครับ
เกมสร้างสรรค์นะคะ โอเคค่ะ สนุกกันไหมคะทุกคน
สนุกมาก
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ